โอ้โห นี่อะไรคือนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กคนนี้คืออะไรฮะ
มันแบบถอดออกได้
ไหน ไหนโอ้โห
ขอตัดขอถอดออกได้
ไปเอาดาบไปเอาไปเอาขวานมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อแบบที่ที่ที่แม่ไปอ่ะ
นี่ นี่ก็มีขวานด้วย โอ้โห
ตอนนี้ชื่อว่าโตดีล่าดีล่าแต่ไม่ชื่อ
อ่ะนั่งดินั่งนั่ง
เพราะเรา
ให้รูปหน่อย
นัก
แล้วโดนเขานะโดนเขานะ
ชื่อว่าคิงคอง
หนูไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวโดนผู้หลักผู้ใหญ่เขา
ไม่เลย
และหนูพ่อหนูคือนักรบสปาร์ตา
เอาร้านที่นี่หัวหินนะ
หัวเมื่อ หนูคือนักรบสปาร์ตา
อืม
ขอเอาข้าวกินได้ไหมโยมอ่ะ
ง่าย
ไหนอะ
หอยนางรม อืม
ใครที่ใหญ่ ใครที่แย่งไก่หนูจะโดนนักรบสปาร์ตาไล่ฟัน
โอ้โหจะกินคนเดียวเนี่ยไก่
ใช่
อืมท่านผู้ชมครับปัดชอบกินไก่
ถ้าใครแย่งจะโดนเออนักรบสปาร์ตาไล่ฟันนัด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 เอาเร็ว
น้องปลัด น้องปลัดชอบกินไก่ฮะ
ไก่ใต้น้
แต่ไม่ชอบ
กินไก่ใต้น้ำไหม ตัวอะไรตัวอะไรชอบกินไก่ ตัวอะไรชอบกินไก่ ลากไก่ไปกินใต้น้ำอ่ะ
จระเข้
<laughs> จระเข้น้อย รู้ไหมจระเข้น้อยคืออะไร อืมวรนุช
อะไร
ำไม่รู้จัก
รู้จักไหมวรนุชอ่ะตัววรนุช
เฮ้ย
น้องน้องเอี้ยน้องเอี้ย น้องเฮีย เนี่ย
ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ถ่ายรูปเวลากินให้หน่อยเอาไว้โพสเฟซเขา ขอภาพนิ่ง
เดี๋ยวนาทีก่อน